ก็เดี๋ยววันนี้มาสาธิตการเล่น Dumbbell cheat Curl นะครับสำหรับท่า cheat Curl เนี่ย โฟกัสของมันอยู่ที่ว่าเราต้องการเล่นท่า Barbell Curl โดยการให้ motion ที่เขาเรียกว่า cheat curl ก็คือการโกงนิดนึง แต่ทีนี้การโกงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราสามารถโกงยังไงก็ได้นะครับ การ cheat curl ที่ถูกต้องคือ ใช้แรงเหวี่ยง นิดนึงในการสตาร์ท แล้วก็ใช้การ control ไปต่อ เดี๋ยวก็ดูนะครับ สังเกตลักษณะของการ cheat มันจะไม่ใช่การ cheat แต่ว่าในการเหวี่ยงเหล็กนะครับ ลักษณะเล่นส่วนมากจะเล่นเป็น alternate เพราะว่า control ดัมเบลได้ง่ายกว่า ใช้ดัมเบลค่อนข้างหนักนิดนึง ใช้ rep ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เริ่มจาก clean rep ช้าๆ สังเกต motion ในการ curl ขึ้น ต้านลง cheat ขึ้น ต้านลง เหวี่ยงแค่พอใช้ ต้านลง
เอาไม่ใช่
สังเกตว่าผมจะไม่ cheat จนถึงจุดสุดท้ายนะครับ ผมใช้ range ในการ cheat แค่นี้ ที่เหลือผมใช้แรงผมในการงัดขึ้น ก็เดี๋ยวพบกันครับ
Give me strength to carry on.